ไปซื้อเอาไก่พันธุ์ไข่ อายุ ใกล้ที่จะ เข้าสู่ การให้ไข่ได้แล้ว นะครับ เพื่อมาเลี้ยงดู แทน ไก่ชุดที่ผ่านมา ที่ มี หมามากินไป ก็เลยต้องหาไก่ชุดใหม่ มาแทนที่นะครับ ซื้อเอามาสองตัวนะครับ ซื้อเอาไก่มาสองตัว มาเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติ มาเลี้ยงแบบธรรมชาติ ไม่ให้หัวอาหาร คือแค่ถ้าให้ก็คือให้แค่เสริม จะปล่อยให้ไก่หากินโดยธรรมชาติ เน้นแบบอินทรีย์นะครับ ไปซื้อที่ร้านราศีสัตวแพทย์นะครับ อยู่ในอำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษมาในตัว ในราคาตัวละ สองร้อย บาท นะครับ เป็นไก่ที่ยังไม่ไข่ เป็นไก่สาว เมื่อมาถึงโรงเรียนก็ ให้พัก ผ่อนคลายร้อนสักนิดนึง ก่อน ก่อนที่จะยกเอา ไก่ทั้งสองตัวนี้ ไป ยังที่เลี้ยงนะครับ ก็ สามารถที่จะเข้ากับเพื่อนที่อยู่ก่อนได้ เพื่อนที่อยู่ก่อนได้ก็จะมีตัวผู้หนึ่งตัว และก็ไก่บ้านอีกสองตัว เอามาเลี้ยงรวมกัน นะครับ